สวัสดีครับทุกคน เคยรู้สึกไหมครับว่าเวลาพูดถึงคำว่าความรัก มันมีอะไรอยู่ในใจเราบ้าง บางทีความรักก็ทำให้เราอบอุ่น มีความสุขเต็มหัวใจ แต่บางทีก็พาเราเจ็บช้ำน้ำตา ความรักมาในรูปแบบต่างๆ เช่น ความรักของครอบครัว ความรักของคนรัก หรือแม้แต่ความรักจากเพื่อนฝูง และแน่นอนว่าทุกคนต้องเคยผ่านทั้งช่วงที่สุขใจ และช่วงที่เศร้าใจจากความรักกันมาแล้วแน่นอนครับ เป้าหมายของคลิปนี้ก็คือช่วยให้เราได้เรียนรู้เรื่องความรักแบบที่เข้าใจตัวเอง และเข้าใจคนอื่นมากขึ้นครับ เราจะมาหาคำตอบด้วยกันว่า ความรักในชีวิตประจำวันที่เราสัมผัสกันทุกวัน มันมีความหมายอย่างไร แล้วเราจะรักกันอย่างไร ให้คนรอบตัวเราไม่เจ็บ เราเองก็ไม่ต้องทุกข์ และเพื่อให้ความรักนั้นเป็นกำลังใจให้กับชีวิตเราได้จริง ๆ ครับ เนื้อหาที่เราจะพูดถึงในวันนี้ ผมตั้งใจจะเชื่อมโยงกับหลักธรรมในพุทธศาสนา เช่น หลักพรหมวิหาร 4 เรื่องเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา รวมถึงคำสอนเรื่องความไม่เที่ยง ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจว่า ความรักแบบไม่ยึดติดนั้นเป็นอย่างไร และจะทำอย่างไรให้เรารักกันได้ โดยไม่ทำให้ใครต้องเป็นทุกข์ครับสำหรับในทางพุทธศาสนา ความรักแท้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องครอบครองหรือยึดติดใครคนใดคนหนึ่งไว้ขนาดนั้น พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามองว่า ความรักที่ดีคือการปรารถนาดีต่อกัน อยากให้อีกฝ่ายมีความสุข หากวันหนึ่งเขาต้องเปลี่ยนไป หรือไม่สามารถอยู่กับเราได้ เราก็พร้อมที่จะปล่อย และยอมรับความจริงตรงนั้นอย่างเข้าใจ ซึ่งต่างจากความรักแบบยึดติดที่มักเต็มไปด้วยความต้องการและความคาดหวัง ถ้าเรายิ่งยึดติดมากก็จะยิ่งสร้างความทุกข์ให้ตัวเอง เพราะพระพุทธเจ้าสอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน อนิจจัง ดังนั้นถ้าเรารักโดยไม่เข้าใจความไม่เที่ยงของความรัก ความรักที่เคยมีอาจจะกลายเป็นทุกข์ในที่สุดครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าเรารักใครสักคนอย่างสุดหัวใจ แต่เราพยายามจะควบคุมทุกอย่างแทนเขา เช่น บังคับให้เขาทำตามที่เราต้องการ หรือคอยจับผิดและน้อยใจเมื่อเขาทำต่างจากที่เราอยากให้เป็น ทุกอย่างนี้ล้วนมาจากการยึดติด ความรักแบบนี้อาจจะทำให้เราได้ใกล้ชิดกับคนรักได้ไม่นาน เพราะเราเองก็รู้สึกอึดอัด กลับทำร้ายใจกันด้วยคำพูดหรือพฤติกรรมที่ไม่ได้ตั้งใจ สุดท้ายแล้วทั้งสองฝ่ายก็อาจจะทั้งเจ็บปวดและอึดอัดไปเสียทุกทางครับ อีกสิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนและมีประโยชน์มากสำหรับความรัก คือหลักพรหมวิหาร 4 ซึ่งก็คือคุณธรรม 4 อย่าง ได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา พระองค์บอกว่าถ้าเราฝึกฝนสิ่งเหล่านี้แล้ว ความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันของเราจะงดงาม มีความสุขมากขึ้นครับ อย่างแรกคือเมตตาครับ หมายถึงการมีน้ำใจรักและปรารถนาดีต่อผู้อื่น ลองนึกภาพดูว่า ถ้าเราปฏิบัติต่อคนใกล้ชิด อย่างคนรักหรือครอบครัวด้วยเมตตา เช่น เวลาคนรักเหนื่อยล้า เราดูแลเขา ใส่ใจ ให้กำลังใจเขาแบบไม่มีเงื่อนไข ความรักแบบนี้จะทำให้ความสัมพันธ์อบอุ่นและมั่นคง มากกว่าการคอยคาดหวัง หรือบังคับให้เป็นไปตามใจเราครับ ส่วนข้อที่ 2 คือกรุณา คือความเห็นอกเห็นใจในความทุกข์ของผู้อื่น ถ้าเห็นว่าคนรักหรือเพื่อนกำลังเจ็บปวด เราจะยื่นมือเข้าไปปลอบใจ หาทางช่วยเหลือ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนรักเราเกิดผิดหวังหรือเศร้าใจ เราไม่ได้ด่าหรือตำหนิ แต่เราเข้าไปอยู่ข้างๆ อดทนฟัง บอกว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยกัน การมีกรุณาเช่นนี้จะช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้น และช่วยให้เขาสบายใจ จะเห็นว่าความรักที่มีกรุณาต่อกัน มักจะนำมาซึ่งความเข้าใจและอบอุ่นใจครับ ข้อที่ 3 คือมุทิตา ซึ่งหมายถึงการยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุข นึกภาพตามนะครับว่า ถ้าแฟนหรือเพื่อนของเราประสบความสำเร็จ เรายินดีไปกับเขาอย่างแท้จริง จะไม่รู้สึกหงุดหงิดหรืออิจฉา เช่น ถ้าแฟนได้รางวัลหรือเลื่อนตำแหน่ง เราก็ดีใจกับเขา ความรักที่มีมุทิตาต่อกันจะช่วยลดความอิจฉาริษยา เพราะเราจะเรียนรู้ว่าสำเร็จของเขาก็คือความสุขของเราด้วยครับ ข้อสุดท้ายคืออุเบกขาครับ แปลว่าความไม่ลำเอียงหรือเป็นกลางในจิตใจ ในแง่ของความรักหมายถึงการยอมรับว่า ทุกคนมีทั้งจุดดีและจุดที่ยังไม่ดี ยังเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าใครทำผิด เราไม่โกรธหรือโกรธแล้วก็ปล่อยวางได้เร็ว นึกภาพว่าบางครั้งคนรักเราอารมณ์ไม่ดี หรือทะเลาะกัน เราใช้ใจเป็นกลาง เข้าใจว่าเขาอาจเหนื่อยหรือมีปัญหา การวางใจเช่นนี้ทำให้เราคุมอารมณ์ได้ ไม่เจ็บตัวไปกับเรื่องเล็กน้อย และเป็นพื้นฐานสำคัญของความรักที่ยั่งยืนครับ นอกจากนี้ในชีวิตประจำวันที่เร่งรีบ บางทีเราก็อาจหาเวลาเล็กๆ น้อยๆ มาทำสมาธิเจริญเมตตาได้ครับ เช่น นั่งหลับตาสักนาทีหนึ่ง แล้วคิดถึงคนที่เรารักมากๆ เช่น พ่อ แม่ แฟน หรือเพื่อนสักคน จินตนาการว่าเราอธิษฐานส่งความรัก ความปรารถนาดีให้เขาอย่างไม่มีเงื่อนไข จากนั้นค่อยๆ ขยายจิตวิญญาณแห่งความรักนั้นให้กว้างขึ้น เช่น คิดถึงคนในครอบครัว คนรู้จัก และคนทั่วไป การฝึกแบบนี้จะช่วยให้ใจเราเปลี่ยนเป็นเมตตามากขึ้น และทุกวันที่เราปรารถนาดีแบบนี้ พลังความรักในใจเราก็จะเติบโตขึ้น จนทำให้ทั้งเราและคนรอบตัวรู้สึกอบอุ่นครับ บางครั้งแค่สติก็ช่วยชีวิตความรักของเราได้มากเลยครับ ถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกโกรธหรือท้อแท้กับคนรัก ลองหยุดสักนิด หายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยพูดออกมา ช่วงเวลาสั้นๆ นี้จะช่วยให้เราคิดก่อนพูด ไม่เอาความรู้สึกชั่ววูบมาทำร้ายกัน พระพุทธเจ้าเองก็สอนเรื่องการมีสติอย่างมาก เพราะถ้ามีสติเราก็จะไม่ทำสิ่งที่โง่ๆในตอนที่อารมณ์เดือดพล่าน วิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆ อีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราราบรื่นขึ้นครับ ในคัมภีร์หลายบทก็มีคำสอนให้เรารู้จักรักโดยไม่ยึดติด พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารักและให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เปรียบเสมือนการให้ของขวัญโดยไม่ต้องการอะไรกลับมา ถ้าเรารักใครสักคน แค่มีความปรารถนาดีต่อเขา อยากเห็นเขามีความสุขจริง ๆ โดยไม่ไปยึดกับว่าเขาต้องตอบแทนเราด้วยความรักเสมอไป นั่นก็ถือเป็นความรักที่บริสุทธิ์ ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกเบาสบายใจ และมีความสุขมากกว่าการตั้งเงื่อนไขอะไรให้กับความรักครับ นอกจากนั้น พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนเรื่องอนิจจังไว้เป็นสำคัญครับ อนิจจัง ทุกขังอนัตตา แปลว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่เที่ยง เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันต้องดับไป ลองคิดดูว่าความรักของเราก็ไม่ต่างกัน อาจรุ่งเรืองอบอุ่นในวันนี้ แต่วันหนึ่งอาจเปลี่ยนแปลงไปได้ หากเราเข้าใจความไม่เที่ยงนี้ การปล่อยวางความคาดหวังก็จะง่ายขึ้นครับ เช่น หากคนรักของเราเปลี่ยนไปด้วยเหตุผลใดก็ตาม เรายอมรับได้โดยไม่เจ็บปวดมาก เพราะรู้ว่าเรื่องต่างๆ เหล่านี้เป็นธรรมดาของชีวิต ลองนึกถึงเคสชีวิตง่ายๆดูนะครับ มีคู่รักคู่หนึ่งคบกันมาระยะหนึ่ง ฝ่ายหนึ่งมักคาดหวังให้แฟนทำทุกอย่างได้เหมือนภาพฝันในหัว เช่น หวังให้แฟนซื้อดอกไม้ให้ทุกครั้งที่กลับบ้าน หรือหวังให้แฟนเข้าใจอารมณ์ตัวเองทุกครั้ง โดยไม่ต้องอธิบาย แต่ฝ่ายแฟนกลับมองว่าการทำแบบนั้นมันไม่จำเป็น บางครั้งก็แค่อยากได้พื้นที่ส่วนตัว ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เสียใจ พอความคาดหวังไม่ตรงกัน ก็เกิดทะเลาะขึ้นบ่อยครั้ง ทั้งสองฝ่ายจึงเจ็บปวดและอึดอัดใจ ความรักที่เคยสวยงามก็เริ่มคลุมเครือ เกิดความไม่เข้าใจกันมากขึ้นทุกวันครับ ในกรณีแบบนี้ ถ้าทั้งคู่ลองนำหลักธรรมที่เราเรียนรู้มาไปประยุกต์ใช้ ทุกอย่างอาจเปลี่ยนแปลงได้ เช่น ฝ่ายหนึ่งอาจฝึกฝนความเมตตาต่อกันมากขึ้น คอยเข้าใจว่าความคาดหวังของเขาทำให้แฟนอีกฝ่ายอึดอัดใจ และฝ่ายนั้นอาจฝึกใจให้เป็นกลางอุเบกขา ว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่แฟนจะเข้าใจเราทันที ต้องใจเย็นและคุยกันด้วยเหตุผล ถ้าทั้งสองใช้การสื่อสารด้วยความเข้าใจและปรารถนาดีอย่างแท้จริง ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่เคยนำไปสู่ความขัดแย้ง ก็อาจคลี่คลายลงได้ รวมทั้งลดความเจ็บปวดที่ต่างฝ่ายต่างเคยเก็บไว้ครับ ตัวอย่างอีกเคสดูนะครับ นึกถึงชายหนุ่มคนหนึ่งที่รักแฟนมาก ทั้งคู่ใช้ชีวิตด้วยกันมายาวนาน แต่วันหนึ่งเกิดเหตุสุดวิสัย แฟนของเขาเสียชีวิตกระทันหัน ช่วงแรกเขายังช็อก ไม่อยากเชื่อว่าเธออีกแล้ว เขาทุกข์ใจมาก คิดถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ต่างภาคกันผิดใจกัน ทั้งๆที่เขาเองก็พยายามดูแลเต็มที่แล้ว เขาคิดว่าถ้าเธอยังอยู่ เขาจะขออีก ได้ปรับปรุงตัว หรือทำดีอย่างที่เธอต้องการ แต่เธอไปไกลแล้ว เขายังแบกความเสียใจไว้ทั้งวันทั้งคืน แม้จะเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน แต่ก็เจ็บปวดมากครับ แต่นั่นคือจุดที่เขาต้องเริ่มเรียนรู้เรื่องการปล่อยวาง เขานึกถึงคำสอนเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา ที่เตือนให้รู้ว่าความรักหรือชีวิตคู่ก็ไม่เที่ยง และคำสอนเรื่องพรหมวิหารที่เน้นให้เขามีเมตตาและกรุณาต่อตนเองและผู้อื่น ทีละน้อย เขาก็เริ่มหันมานึกดีๆว่า เขาโชคดีที่ได้รักและถูกรักโดยแท้จริง จึงลองเปลี่ยนความคิดว่า แทนที่จะทุกข์กับความสูญเสีย เขาจะรับรู้ความสุขที่เคยมีอยู่ และสานต่อความรักนั้นด้วยความดีความเมตตาต่อคนอื่นตามแบบที่เธอสอน ในที่สุดเขาก็ค่อยๆคลายความเจ็บปวดลงได้บ้าง เพราะถึงที่สุดแล้ว ความรักของเขาก็กลายเป็นพลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปด้วยครับ อีกตัวอย่างหนึ่งของความรักประจำวันที่หลายคนพบเจอคือ ความรักระหว่างพ่อแม่กับลูก เมื่อลูกเติบโตขึ้น พ่อแม่หลายคนอาจต้องยอมปล่อยให้ลูกได้ออกไปใช้ชีวิตของตัวเอง เช่น หากติดตามลูกไปทุกก้าว หรือยึดติดอยากคุมชีวิตลูกเหมือนเดิม เด็กคนนั้นก็อาจอึดอัด และพ่อแม่เองก็ทุกข์เพราะห่วงลูกมากเกินไป แต่ถ้าพ่อแม่เข้าใจความรักแบบไม่ยึดติด เขาจะส่งเสริมให้ลูกได้ตามฝันของตัวเอง ทั้งๆที่ใจพ่อแม่อาจคิดถึงลูกมากแค่ไหน แต่ก็ภูมิใจถ้าลูกประสบความสำเร็จ ความรักแบบนี้สอนเราว่าบางครั้งการรักด้วยการปล่อยวาง เพื่อให้คนที่เรารักได้เดินไปข้างหน้า เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกฝ่ายมีความสุขครับ หลายคนที่เคยเจ็บปวดกับความรัก อาจพยายามค้นหาความหมายหรือคำตอบ ว่าแท้จริงแล้วความรักคืออะไรทำไมมันจึงนำพาทั้งความสุขและความทุกข์มาให้เรา การที่เราเปิดใจฟังหลักธรรมของพระพุทธเจ้าในวันนี้ เป็นเหมือนการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เห็นมุมมองใหม่ๆ เราได้เรียนรู้ว่าบางครั้งความเจ็บปวดเหล่านั้นก็สามารถเป็นครูคอยเตือนเราได้ว่ารักแท้คืออะไร และเราควรมีวิธีคิดอย่างไร เพื่อที่ความรักจะได้เป็นพลังใจให้กับชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราทุกข์หนักกว่าเดิมครับ ธรรมชาติก็เป็นครูสอนเรื่องความรักให้เราได้เช่นกันครับ ลองนึกถึงดอกไม้ที่เบ่งบานออกมาในฤดูใบไม้ผลิ งดงามชั่วครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆเหี่ยวแห้งไป ความรักก็มีลักษณะคล้ายกัน จะงดงามหวานฉ่ำในวันแรกๆ แต่เมื่อถึงเวลาทุกสิ่งล้วนมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติในเรื่องความไม่เที่ยงนี้ เช่นเดียวกับที่ยอมรับว่าดอกไม้ต้องร่วงโรย เราก็จะพร้อมที่จะปล่อยวางความคาดหวัง และยังสามารถเก็บเกี่ยวความงดงามของความรัก ในตอนที่มันบานสะพรั่ง ให้ได้เต็มที่โดยไม่รู้สึกเสียดาย วิธีคิดแบบนี้จะช่วยให้หัวใจเราหนักน้อยลง และรักได้อย่างเป็นสุขมากขึ้นครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงคือเรื่องการให้อภัยครับ บางครั้งคู่รักของเราก็อาจทำผิดพลาด แล้วกลับมาขอโทษ หากเราไม่ให้อภัย ความรักก็จะกลายเป็นการจดจำความเจ็บปวดนั้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราฝึกใจให้อภัย มองว่าทุกคนสามารถผิดพลาดได้ โดยตั้งใจจริงที่จะปรับปรุง จะช่วยให้เราและอีกฝ่ายสามารถเริ่มต้นใหม่ ด้วยใจที่เปิดกว้าง ซึ่งนั่นเป็นรูปแบบหนึ่งของความรักที่เต็มไปด้วยความกรุณาครับ มีนิทานหนึ่งในพระพุทธศาสนาที่น่าสนใจ คือเรื่องของคุณแม่คนหนึ่งที่ลูกชายเธอเสียชีวิต เธอเดินทางไปหาพระพุทธเจ้า โดยร่ำร้องขอวิธีที่จะชุบชีวิตลูกให้กลับมา พระพุทธองค์จึงมอบให้เธอไปขอเมล็ดผักกาดจากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายมาก่อน แต่เมื่อเธอไปตามบ้านต่างๆ ก็พบว่าทุกครอบครัวล้วนเคยมีคนจากไป ไม่มีใครเลยที่รอดจากความตาย ในตอนนั้นเองเธอจึงเข้าใจว่าการสูญเสียเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นิทานนี้เตือนใจเราไว้ว่า แม้ความสูญเสียจะเจ็บปวดแค่ไหน แต่การตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต จะช่วยให้หัวใจเราเข้มแข็งครับ สรุปก็คือ เมื่อเรารักใครสักคนตามหลักพุทธศาสนา เราอยากให้เขามีความสุขโดยไม่ยึดติดครับ รักอย่างไรให้เกื้อกูลและไม่ทำให้เขาต้องทุกข์ เช่น รักแบบมีเมตตา ใส่ใจ ถนอมใจเขาครับ ถ้าเราทำอย่างนั้น ความสัมพันธ์จะนุ่มนวลและสบายใจขึ้นมากครับ ผมอยากชวนทุกคนลองฟังหัวใจตัวเองดูนะครับ ว่าเรารักใครด้วยวิธีแบบไหน แล้วเราจะปรับเปลี่ยนอย่างไร ให้ทั้งเขาและเรามีความสุขครับ รักแบบที่ไม่ทำให้ใครเจ็บ ไม่ทำให้ใครเป็นทุกข์ เหมือนที่พุทธศาสนาช่วยชี้ทางให้เราได้ครับ แล้วเราก็อย่าลืมให้ความรักกับตัวเองด้วยนะครับ เพราะถ้าเราเข้มแข็งและมีความสุข เราก็จะสามารถมอบความรักให้คนอื่นได้มากขึ้นครับ สุดท้ายครับ หากผมมีคำพูดหรือเนื้อหาในคลิปนี้ผิดพลาดไปบ้าง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังมาตลอดครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปให้กำลังใจดีๆ ในครั้งต่อๆไปครับ เราจะมาคุยกันเรื่องธรรมะดีๆ อย่างนี้อีกเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ